ได้เล่นต่อครับไม่ข้ามครับ เทศบาล2เสิร์ฟนะครับจังหวะนี้ สวนสวรรค์ บีได้เสิร์ฟบ้างเสิร์ฟข้ามมาเบาๆบอลแรกรองไว้บอลสองตั้งขึ้นตบทันทีครับลูกนี้เอายังเหนียวครับนี่ไม่ธรรมดาครับสวนสวรรค์ เอาไงเทศบาลตบอีโก้ ยังฝังครับลูกนี้ หนีไปเป็น4-1
กูเบ้
พอกำนันที่มีทีมนักกีฬาเป็นบอ
หาเก้าอี้มานั่งแน่ ไปนั่งยองๆบักหลัง
โอ้ทีมงานปกครองโอ้เสียทีมสวนสวรรค์ดีสายปกครองกันบ่โอ้เดี๋ยวพอกำนันทาผู้สีมีอันสีเด้อท่านเด้อ นั่น ในเบ้าฟ้านี่โบโจกกับร่องฝึงพอกำนัน สวนสวรรค์บีโตมา เทศบาลสองว่าไงลูกนี้หยอดเบาๆยังเอาครับมีจังหวะฟาวครับเนี่ย ไล่มาแล้ว 2-4แสดงว่าท่านกำนันกับท่านนายกเสียคนเราฟังอยู่หรอกเนี่ยนี่ นั่งข้างกันได้อยู่ ลูกนี้ตบหลังออกข้างไปครับ ผมบอกว่าท่านนายกเสี่ยวฟังนี่ท่านกำนันเสี่ยวฟังนั่นนั่งข้างกันได้เพราะว่าเสี่ยวคนเราฟังอยู่ตอนนี้ 4-3 เปลี่ยนข้างครับ ใส่ลำอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดไปใช้สอมาเด้อสอมาแล้ว ว่าหันมาหากันอยู่นี่สอมาแล้ว สอมาเด้อสอมาแล้ว
โอ้ยตัวแห้งปานนี่ไปสิไปหลับ
คือนำหากันดีเดี๋ยวว่าสิปล่อย ล่มรถกันตัวเพิ่นว่าหัน
ง่ายก็อ้อยตกไปเลย แล้วตกตำไปง่อยตกที่
เอาครับ เทศบาล2นำไป6-3เสิร์ฟมาทุกนี้บอลทันไม่เอายังมาเกือบดีครับ
เหลืออยู่40 บาทอยู่
ยกออกไป 7-3
เอาโต๊ะคนละ10 บาทอยู่ด้วยนางอยู่นี่คนละ10
ตรงนี้เสิร์ฟมา บอลแรกไม่ดีนะเอาบอลของแก้ไขกลายเป็นเอาอย่างเหนียวครับตอนนี้ครับลูกนี้ออกหลังไปแม่ เน้นความรุนแรง เผลอเป็นไม่ได้ครับได้จังหวะตบทันทีครับเนี่ยทีมเทศบาล2เนี่ย
เป็นอย่างมีนักเลงอยู่บ่เจ้า
เสิร์ฟมา เทศบาล2ลองไว้ตั้งขึ้นมาดูนี่ตบแรงไงเฮ้ย
เอาของกองมากกับน้ำเลยตี
8-4ครับหมายเลข2เทศบาล2เสิร์ฟข้ามา ออกบอลแรกไม่ดีครับตรงนี้เสีย หนีไปเป็น 9-4 สูเทศบาลสอง อ้าวล้นทำล้นมาลูกนี้ล้นมาอีกแล้วอ้าว สวนสวรรค์สาดยาวทันทียังกลับไปแล้วไป ตั้งขึ้นลูกนี้หยอดอ้าวติดว่ายังอยู่ครับลูกนี้ไม่ทันจริงๆโอ้ ปีที่แล้วลงในนามทองหลางครับ คู่นี้โอ้ย พอดีค้น Google ได้ข้อมูลมาครับขอบคุณท่านอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลนะครับ ขยับเป็น
อย่าก้ม
เอาครับ
หลาย
หนีไปเป็น บานสองเสิร์ฟลูกนี้ออกหลังครับยังแรงยังเหลือเฟือครับ7-14แซมเก้าบอลนี่ โอ้ย ยังโบแน่ยังโบแน่ครับเพิ่งเส้นแรก สวนสวรรค์กำลัง นะครับครับอาทิตย์คือครับ ลูกนี้เคาะเบาๆ ขยับออกไปอีก สวนสวรรค์แก้เกมยังไงครับตรงนี้จังหวะ3เคาะ เทศบาลชงขึ้นมาตบอีกแล้ว ถ้าชงแบบนี้ก็ไม่เหลือสิครับ เทศบาล2ยัง ได้ส่งต่อโอ้ลูกนี้ไม่ทันแล้ว18-7
พี่แบงค์ เออ
ลูกแต่บ่เนาะมือแรกนี่เนาะ
บาวมินนำ
เทศบาล2เสิร์ฟ บอลแรกลองยังบอล2ตั้งขึ้นมาไม่ดีเท่าไหร่แก้ไขครับไม่ข้ามอีก มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อครับเด้อกินข้าวบ้านนี่ ตรงต่อครับ ส่วนสวรรค์บียอดลูกนี้เอายังรอไว้บอลสองเอาไม่ได้ครับ เอามันปิ่นมาข้างหลัง
เอา ลูกก็ขึ้นแล้ว หนักหนา
อ้าวเสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้ามครับ
เราก็บ่ได้เรายังบ่รู้เราได้จับ แต่ว่าปีนี้เราอวด
เทศบาลสองเสิร์ฟย้อนอ้าวลงอยู่เกรงใจครับ เป็นนั้นว่า เทศบาลสองนะครับชนะไป21-8